สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ช่วยกันแชร์เยอะๆนะคะ ยุงช่วยกันแชร์ให้ผมเยอะๆหน่อยนะคะ ที่รักขาช่วยกันแชร์ให้หน่อยนะ วันนี้จะมาปล่อยรัฐบาลไทยงวดวันที่1เมษาหรือวันที่1เดือน4นะคะ วันที่1เมษาหรือวันที่1เดือน4นะคะ งวดที่แล้วใครได้199119บ้าง งวดที่แล้วปังมากค่ะแม่ค่ะงวดที่แล้วปังมากนะคะงวดที่แล้ว เด่นที่9รองที่1เป็นไงคะมา2ตัวเลยมา2ตัวเลย9119นะคะมา2ตัวเลยนะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะเมื่อคืนกลุ่มโดนลบใครที่โดนลบไป ทักไลน์มานะคะทักไลน์ส่วนตัวมาเลยบอกว่า อยู่ในกลุ่มที่โดนลบนะคะเดี๋ยวจะดึงเข้าใหม่นะคะ ใคร แชร์แล้วจ้าน้อยขอบคุณค่ะพี่น้อยขอบคุณค่ะต้องมีสักวันนะคะขอบคุณนะคะใครที่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษใส่ชื่อเล่นให้กันด้วยนะจ๊ะจะได้เรียกกันง่ายๆเนาะ วันนี้จะปล่อยรัฐบาลไทยขอแชร์อย่างน้อย30แชร์ได้ไหมคะขอคนละ2แชร์นะคะ ขอคนละ2แชร์นะคะที่รักขาขอคนละ2แชร์นะ ขอคนละ2แชร์นะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ให้ตัวเองก่อนนะ อยู่ในกลุ่มที่โดนลบค่ะพี่แล้วเข้าใหม่หรือยังคะถ้ายังไม่เข้า add ID Line มา0ขอเข้าด้วยคนนะคะ add ID Line มานะคะคุณอะไรเอ่ยคุณวันหรือคุณอะไรเอ่ยไม่แน่ใจนะ0809717574นะคะ add ID Line มาเลยนะเดี๋ยวบุ๋มดึงเข้าใหม่นะคะใครที่โดนลบออกจากกลุ่มเมื่อคืนมีมิจฉาชีพหรือคนเลวนะคะมาลบกลุ่มเรานะคะ add ID Line มาใหม่นะคะ0809717574 add แล้วทักบุ๋มมานะเดี๋ยวบุ๋มจะดึงเข้ากลุ่มอีกทีนะคะ คุณอะไรเอ่ย add มานะคะเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มอีกทีนะคะคนที่โดนลบออกเมื่อคืนนะคนที่อยู่ในกลุ่มแล้วโดนลบนะคะ add ID Line มา 0809717574 นะคะจะไม่วางลิงก์นะคะกันมิจฉาชีพก่อนนะคะเพราะมันเพิ่งทำไปสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้นะคะ เข้ามาแป๊บเดียวลบกลุ่มเราหมดเลยนะคะ ทุกคนคะขอแชร์อย่างน้อย30แชร์ได้ไหมวันนี้ปล่อยรัฐบาลไทยนะคะขอคนละ2แชร์ได้ไหมคะตอนนี้แชร์อยู่ที่14 15แชร์นะคะแชร์อยู่ที่14 15แชร์เองนะคะ ขอแชร์เป็นกำลังใจให้คนวางหวยหน่อย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจเจ๊บุ๋มเลขพารวยสวัสดีค่ะคุณขาว สวัสดีนะคะเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ พี่บุ๋มปักหมุดไลน์ให้หน่อย ตอนนี้ยังไม่อยากปักอะไรนะคะแบบว่า เดี๋ยว ยังไงอะตอนนี้มิจฉาชีพมันเพิ่งทำไปสดๆร้อนๆเลยนะคะเราต้องหาวิธีแก้ไขของเราก่อนนะคะ วันนี้เลยมาไร้รัฐบาลไทยนะคะ 0809717574 นะคะ จดไว้เลยนะคะจดไว้เลยนะ จดไว้เลยนะคะ ทุกคนค่ะขอแชร์อย่างน้อย30แชร์ให้ผมหน่อยขอแชร์อย่างน้อย30แชร์นะคะตอนนี้คน21คนถ้าคนละ2แชร์ก็40แชร์แล้วนะคะทุกคนค่ะขอแชร์ให้ผมหน่อยนะแชร์เป็นกำลังใจให้คนทำหวยหน่อยนะคะ ขออนุญาตดูแชร์แป๊บหนึ่งขอ30แชร์นะคะไม่ขอเยอะเลยนะคะ ไม่ขอเยอะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ชื่อว่าบุ๋มบิ๋มเลขเด็ดพิมพ์เข้าไปเลยนะคะช่อง YouTube พิมพ์ว่าบุ๋มบิ๋มเลขเด็ดต่อไปรัฐบาลไทยจะวางใน YouTube ด้วยนะคะต่อไปรัฐบาลไทยจะวางใน YouTube ด้วยนะคะจะวางใน YouTube เป็นหลักนะคะชื่อ YouTube ว่าบุ๋มบิ๋มเลขเด็ดนะคะสวัสดีค่ะแม่โบนะคะสวัสดีค่ะแชร์แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณเปิ้ลนะคะแชร์แล้วค่ะขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะพี่ดอกอ้อสวัสดีนะคะมาแล้วแชร์ให้น้องด้วยนะ ทุกคนคะใครที่โดนลบออกจากกลุ่มเมื่อคืนอย่าลืมแอดไลน์มา 0809717574 นะคะ 0809717574 นะคะ ทุกคนคะ วันนี้จะมาปล่อยรัฐบาลไทยนะคะ วันนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ไว้หวยอยู่ วันนี้จะมาปล่อยรัฐบาลไทยงวดวันที่1คุณฟ้าหลังฝนแชร์แล้วค่ะแม่ผมขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะขอบพระคุณที่เข้ามาแชร์นะคะ งวดที่แล้วใครได้1991บ้างงวดที่แล้วฟัน2ตัวมา2ตัวเลยนะคะฟัน9แล้วก็ฟัน1มา2ตัวเลยคู่กันนะคะ9119นะคะงวดที่แล้วนะ หวยรัฐบาลเราเข้าบ่อยมากแต่เราไม่ใช่อาจารย์ที่ดังและเราก็ไม่ได้อยากดังแต่เรามาแบ่งปันนะคะมาแบ่งปันให้ทุกคนนะคะมาแบ่งปันให้ทุกคน กลุ่มเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะ สวัสดีค่ะคุณสุรีรัตน์สวัสดีค่ะพี่สุนีนะคะสวัสดีค่ะคุณคณิษฐาแชร์ลงกลุ่ม6กลุ่มค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณวินัยสวัสดีค่ะคุณจันจิลานะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ให้กำลังใจบุ๋มนะคะจากหลังจากที่กลุ่มโดนลบเมื่อคืนนะคะรู้สึกแบบเราไม่ได้ทำอะไรให้ใครอ่ะทำไมต้องมาทำร้ายเรา เราไม่เคยทำอะไรให้ใครเดือดร้อนเลยนะคะเราก็ทำมาหากินของเราไปถึงเวลาเราก็มาแบ่งปันหวยให้ทุกคนนะคะ ไม่พอใจเหรอที่หวยเราเข้าบ่อยนะคะไม่พอใจเราเหรอเราไม่ได้ทำอะไรให้นะมาลบเราทำไมมาลบกลุ่มเราทำไมนะคะมาลบกลุ่มลูกเพจเราทำไม สวัสดีค่ะคุณหมูสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคุณสุมาลี ขอบคุณค่ะคุณวินัยแชร์แล้วครับขอบคุณค่ะ วันนี้รัฐบาลไทย งวดนี้ฟันศูนย์นะคะรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะฟันศูนย์ เด่นที่ศูนย์รองที่3นะคะงวดนี้นะ รัฐบาลไทยเรางวดนี้เด่นที่ศูนย์สวัสดีค่ะคุณเลย่าแชร์แล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่1เมษาหรือ1เดือน4นะคะสวัสดีค่ะคุณสายชนเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้บุ๋มด้วยนะจ๊ะ สวัสดี42คนนะคะสวัสดี44คนนะคะ รัฐบาลไทยงวดที่แล้วอ่ะบุ๋มฟัน2ตัวให้แค่3หางเองนะฟันเน้นๆให้3หางถ้าอยู่ในกลุ่มจะได้หรือว่าติดตามหน้าเฟซนะคะหน้าเฟซก็โพสต์ลงเรื่อยๆนะคะ งวดที่แล้วเน้นแค่81 91แล้วก็98นะคะ แล้วก็ฟันที่1ฟันที่9รองที่1 2ตัวเน้นๆนะคะ ในกลุ่มรวยยกกลุ่มนะคะงวดที่แล้วนะในกลุ่มจะรวยกันยกกลุ่มนะคะ เดี๋ยวบุ๋มขอดูแชร์แป๊บหนึ่งนะคะที่รักขาขอดูแชร์แป๊บหนึ่งนะ ขอดูแชร์แป๊บหนึ่งขอบพระคุณทุกกำลังใจมากเลยที่กลุ่มโดนลบก็ทุกคนก็ทักมาบอกว่าสู้ๆนะแม่สู้ๆนะแม่สู้อยู่แล้วนะคะสู้อยู่แล้วสู้ยิบตานะคะ สู้ยิบตาเลย ใครยังไม่ได้แชร์ขอแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะใครยังไม่ได้แชร์ขอแชร์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะคะให้ดูเลขนะคะ ไม่เป็นไรค่ะสู้ๆค่ะขอบพระคุณค่ะคุณสุริรัตน์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจนะคะขออนุญาตกลับกล้องนะคะทุกคนค่ะขออนุญาตกลับกล้องส่วนเลขธูปรัฐบาลรอใกล้ๆนะคะถึงจะมาจุดให้นะถ้าจุดป่านนี้มันไกลไปนะคะถ้าจุดตอนนี้มันไกลไปรอใกล้ๆเดี๋ยวผมจะมาจุดธูปรัฐบาลออมสินให้นะคะงวดที่แล้วของเราปังทั้งธกส.ออมสินนะคะทั้งเลขธูปและเลขสูตรแล้วก็รัฐบาลเก็บเรียบนะคะ3หุ้น3หวยนะคะงวดที่แล้วเข้าหมดทุกหวยนะคะเข้าทุกหวยเลยนะ ขออนุญาตกลับกล้องให้ทุกคนดูหวยนะคะไม่พูดเยอะเนาะ อันนี้รัฐบาลงวดที่แล้วเห็นไหมคะเห็นไหมเอ่ย ฟันที่9นะคะเด่นที่9รองที่1มา2ตัวคู่เน้นๆนะคะ9119ของงวดที่แล้วนะคะ ใครรวยบ้างขอเสียงหน่อยนะคะ ใครรวยบ้างอันนี้รัฐบาลงวดนี้นะคะทุกคนขาไม่พูดมากนะคะแคปเลยจ้ารัฐบาลงวดนี้เด่นที่0รองที่3นะคะฟัน0330นะคะ หรือรูด3หรือรูด0ก็ได้นะคะส่วนตัวที่กลายได้เช่น37กลับเป็น31ด้วยนะคะ59กลับหัวเป็น56ด้วยนะคะ79ก็เหมือนกันตัวเลขกลายได้นะคะก็จะเป็น76นะคะ39ก็เป็น36นะคะทุกคนค่ะตามนี้นะคะแคปไปเลยจ้า แคปไปเลยจ้าไม่ขึ้นผู้แชร์เลยอ่ะไม่เป็นไรค่ะเราแชร์แล้วไม่เป็นไรนะคะไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนค่ะไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะ แคปหรือยังเอ่ยใครแคปแล้ว พิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมาหน่อยจ้าใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมาให้บุ๋มหน่อยบุ๋มจะได้รู้นะคะว่าทุกคนแคปรัฐบาลไทยแล้ว รัฐบาลไทยเดือนเมษานะคะวันที่1นะคะ วันที่1บุ๋มทำตั้งแต่ วันหวยออกเลยนะทำหวยออกปุ๊บทำเลยทำตั้งแต่วันที่16นะคะ ทำตั้งแต่วันที่16เลยนะคะ ให้ไวเพื่อที่ทุกคนจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะให้ไวเพื่อที่ทุกคนจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะให้ช้าเดี๋ยวลอตเตอรี่หมดนะคะ ให้ช้าเดี๋ยวลอตเตอรี่หมดใครที่อยู่ในกลุ่มบุ๋มนะคะบุ๋มมีที่ให้แทงนะคะ แทงได้ก่อนหวยออก5วันไม่มีอั้นนะคะไม่มีอั้น <coughs> ใครอยากเข้ากลุ่มนะคะทักส่วนตัวมาเลยนะคะ 0809717574 นะคะ บางคนบอกพูดเร็วไป 0809717574 นะคะ ทุกคนค่ะแคปเลยจ้าแคปเลยนะคะแคปเลยนะ เวลาบุ๋มไลฟ์หวยเข้าหวยหลุดบุ๋มไม่เคยขอค่าน้ำใจจากใครเวลาบุ๋มไลฟ์บุ๋มขอแค่ให้คนในกลุ่มหรือทุกคนที่ติดตามมาแชร์ให้บุ๋มแค่นั้นเองนะคะไม่ได้ขออะไรมากนะคะส่วนวันธรรมดา นอยก็จะมาไลฟ์บ้างไม่ได้ไลฟ์บ้างถ้าว่างบุ๋มก็ไลฟ์นะคะพวกฮานอยนะคะ วันก่อนมาเลยเราแตก3ตัวนะคะเป็นไงล่ะ715 751นะคะแตก3ตัวนะคะรวยเปรี้ยงเลยนะคะ แชร์แล้วค่ะน้องบุ๋มขอบพระคุณค่ะพี่ศรีสมรขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้มาให้รัฐบาลไทยอย่างเดียวนะคะทุกคนค่ะ ใครยังไม่ได้แคปบ้างรัฐบาลไทยแคปหมดแล้วเนาะ โอเคนะคะแคปหมดทุกคนแล้วเนาะ ใครที่โดนลบออกจากกลุ่มนะคะใครที่โดนลบออกจากกลุ่มนะคะ ทัก ID ไลน์บุ๋มมา 0809717574 นะคะแล้วบุ๋มจะดึงเข้ากลุ่มใหม่นะคะเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มอีกทีไม่เสียตังค์นะคะคนที่อยู่ในกลุ่มอยู่แล้วแล้วเด้งออกมาเมื่อคืนที่โดนมือดีโดนคนเลวมันลบอะค่ะบุ๋มจะไม่เก็บตังค์เพิ่มนะคะคือให้เข้าไปเลยนะคะทักมานะคะทักส่วนตัวมาบอกว่าแล้วก็แคปไอ้รูปที่โดนลบกลุ่มออกจากกลุ่มมานะคะว่า โดนลบออกเมื่อคืนนี้ค่ะขอเข้ากลุ่มหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะทักมานะ ส่วนตอนเที่ยงบุ๋มจะไลฟ์พวกนอย มาเลหวยหุ้นอะไรพวกนี้นะคะตอนเที่ยงนะคะใครว่างรบกวนมาช่วยบุ๋มแชร์ด้วยนะคะขอแชร์เป็นกำลังใจให้คนทำหวยนะคะไม่ได้ขอตังค์ไม่ได้ขออะไรเลยขอแค่แชร์นะคะ ขอแค่แชร์โอเคนะคะทุกคนค่ะใครมีใครไม่ทันไหมมีใครยังไม่ทันรัฐบาลไหมไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะทักมาส่วนตัวตอนนี้จะไม่วางลิงก์อะไรทั้งนั้นนะคะตอนนี้บุ๋มจะยังไม่วางลิงก์นะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพมันเยอะแล้วเยอะจริงๆนะคะเยอะจริงๆเยอะมากอ่ะหากินบนความเดือดร้อนของคนอื่นนะพวกเนี้ย คือไม่ได้อยากด่าแต่แบบมันสุดแบบปี๊ดอะพอรู้ว่ากลุ่มโดนลบแล้วปี๊ดขึ้นสมองเลย ปี๊ดมากเมื่อคืนถ้าไม่ดึกจะมาไลฟ์ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะถ้าเมื่อคืนไม่ดึกอะบุ๋มจะมาไลฟ์ตั้งแต่เมื่อคืนเลย จะมาไลฟ์แบบโมโหอะอยู่ดีๆมาลบพวกเราได้ยังไงโอเคนะคะทุกคนค่ะขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย